สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่องน้องแอนนา หิวใหญ่เลย ดูยื่นห่วง <laughs> ขอบคุณนะคะ คุณแม่บุษรานะคะ คุณแม่รินนะคะ คุณแม่เอมมี่ค่ะ โอ้ สวัสดีใหญ่เลยค่ะ คุณแม่ค่ะ หิวแล้ว หิวมากนะคะ ขอบคุณมากๆ นะคะ ที่เอ็นดูน้องนะคะ นี่คือน้องแอนนานะคะ โอ้ ดูน้ำลาย น้ำลายไหลย้อย <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เอ็นดู ขอบคุณที่เมตตานะคะ ขอบคุณที่แวะช่องพลายคำเมืองนะคะ เชือกนี้ชื่อน้องแอนนานะคะ ตาบอดข้างนี้ค่ะคุณแม่ นี่นะคะ อ๋อ หิว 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 ไม่อยากให้ดู อยากกิน อยากกิน หิว หิว <laughs> ขอบคุณนะคะ วันนี้ก็มาให้น้องได้ไม่กี่ตะกร้าเนาะนะคะ เพราะว่าเงียบเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณแม่ทั้งสามท่านเนาะนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆ เลย ฝากรักฝากเอ็นดูน้องด้วยนะคะ น้องชื่อน้องแอนนานะคะ ตาบอดหนึ่งข้างนะคะ ฟันเหลือน้อยนะคะ คุณแม่จ๋า อายุกำลัง 40 กว่าๆ นะคะ ข้างนี้ก็จะตาดีเนาะ อ๋อ <laughs> สวัสดีใหญ่เลย สวัสดีสวยๆ สวยๆ ค่ะ สวยๆ สวัสดีสวยๆ เร็ว สวยๆ อ่ะ เสียงหน่อย อย่างเงี้ย <laughs> อ้อนใหญ่เลยนะคะ ห่างหายจากการทานผลไม้มานานนะคะ ข้างนี้ตาดีนะคะ ตาดีก็จะสีน้ำตาลเนาะ ใสๆ นะคะ ข้างนี้ก็จะขาวเลยนะคะ <laughs> สวัสดีใหญ่เลยคุณแม่คะ โอ้ ขอบคุณมากๆ นะคะ ก็เดี๋ยวหนูจะป้อนน้องไปเรื่อยๆ เนาะนะคะ แต่ก็ขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เนาะนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้ายาวเกินไปก็จะอัพลงไม่ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ